เมื่อวันนี้นุชได้มามุกดาหาร เลยเข้ามากราบเจ้าแม่สองนางพี่น้องค่ะ ซึ่งเป็นตำนานเล่าขานกันมาเนิ่นนานดังนี้นะคะ เจ้าฟ้างุ้มแห่งเมืองล้านช้างได้นำพาลูกหลานอพยพ ย้ายมาตามลำแม่น้ำโขง ผ่านเมืองหนองคาย เมืองนครพนม และเข้าสู่เมืองมุกดาหาร ได้เกิดอุบัติเหตุเรือล่ม ที่บริเวณปากน้ำห้วยมุก ทำให้ธิดาทั้งสองสิ้นชีพพิทักษ์ใสในทันใดค่ะ จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2313 เจ้ากินรีได้มาสร้างเมืองมุกดาหาร พร้อมกับได้สร้างโบสถ์วัดศรีมงคลใต้ขึ้น และในขณะก่อสร้างได้ขุดพบพระเมาลี หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าพระหลุบเหล็กค่ะ จึงได้นำขึ้นมาประดิษฐานในโบสถ์ พอรุ่งเช้านะคะ ก็กลับมาอยู่ที่เดิมค่ะที่ขุดพบ สร้างความอัศจรรย์ใจให้กับชาวบ้านในที่แห่งนั้นมากเลยนะคะ ต่างเคารพยกย่องและนับถือมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ประกอบกับบริเวณดังกล่าว ทุกวันขึ้น 11 ค่ำเดือน 6 จะมีเสียงร่ำไห้ของผู้หญิงสองคน ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเสียงของพระนางพิมพา และเสียงของพระนางลมพามา ท่านได้แสดงอภินิหารให้ทุกคนเห็นอยู่เนืองๆ เจ้ากินรีพอทราบข่าว จึงได้ตั้งศาลเพื่อให้วิญญาณได้สิงสถิตณที่แห่งนี้ค่ะ อันเป็นที่เคารพสักการะของชาวเมืองมุกดาหารโดยทั่วกัน โดยถือเอาเดือนพฤษภาคมของทุกปี เป็นเดือนที่เซ่นไหว้และบวงสรวงศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้องตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ